คุณผู้ชมครับหลายคนคงจะจำกันได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสายการบินเจจูแอร์ไลน์นะครับซึ่งประสบ อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของการ ขับลงนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า ล้อมันไม่กางออกมาก็เลยไถลลงไป ทางด้านหน้าของ การที่จะทำให้เครื่องบินนั้นหยุดมันหยุดไม่ได้นะครับเพราะว่าล้อมันไม่ทำงาน ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับมีผู้เสียชีวิตทีนี้ทางตำรวจเนี่ยก็บอกว่าคิมอีแบร์นะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่เป็นพยานสำคัญในคดีที่กำลังสืบสวนเกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่าประมาทเลินเล่อทางวิชาชีพจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นี่นะครับตำรวจได้ทำการตรวจค้นสำนักงาน3แห่งได้แก่สำนักงานที่เกี่ยวข้องกับสนามบินมูอันสำนักงานสาขามูอันของกรมการบินพลเรือนเมืองปูซานนะครับแล้วก็สำนักงานกรุงโซลของเจจูแอร์ไลน์นะครับโดยตั้งใจ วิเคราะห์นะครับ เพื่อ นะครับนำของกลางนี่นะครับ ที่ยึดมาเนี่ยเพื่อหาตัวผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในครั้งนี้นะครับ ตำรวจก็มีแผนที่จะมีการสืบสวนกันหลายด้านอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความเสียหายจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้รุนแรงอย่างเช่นระบบ Localizer ประวัติการบำรุงรักษาเครื่องบินการชนกับฝูงนกและก็หอควบคุมการบินนะครับก็เลยมีการสั่งการไม่ให้ CEO นั้นออกนอกประเทศในช่วงเวลานี้นั่นเองครับ